ตามกันได้
คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่ที่ ยี่สิบสาม สิบสอง ฝีพายระหว่างเจ้าแม่หนองทุ่งหลง
เออ อ่า
เจอกับเทพสามพลของผมนี่แหละครับ
อ่า
กำลังจะมาแล้ว เทพสามพล
เทพสามพลเจอกันอีกแล้วบ่
ถ้าหากเทพสามพลชนะนี้ท่านพออุไรพรจะมีรางวัลพิเศษให้นะ เทพสามพลของเรา
โอ้ย ไม่ได้ ยานอยู่เด้อเนาะจะกับมิแหน่คือเดียวเด้อเนาะ อย่าเพิ่งปรามาสนะเออ
อย่าจมก็แล้วกัน
เออ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งปรามาสนะ เกิดวันแลนเขาเส้นไส้แล้วหนาวเด้ ปีนี้
ออกมาแล้วจ้าออกมาแล้วร่องน้ำแดงชุดสีขาวเจ้าแม่หนองทองหลงเจ้าถิ่นครับผู้ใหญ่กิตติกรมสกุลแพงท่านผู้ใหญ่พัชรีคนตรงพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจษฎาชาวโตผัวหัวบอกแล้วรอบนี้เอาชนะให้ได้นะท่านจรุนแสนพานท่านงานทีมงานว่าไงท่านลุงเข่งท่านอุดรเอาอย่างแล้วตอนนี้ออกมาท่านจรุนแสนพานบอกว่าท่านผู้ช่วยสราวุธท่านผู้ช่วยรัฐท่านสติธรท่านผู้ช่วยอ้อฝากความหวังให้รอบนี้ตามมาด้วย
อ่า เจ้าแม่
ทีมเรือของเทพเทพสามพลวันนี้เทพสามพลวันนี้ถ้าหากได้เข้ามาท่านพ่ออุไรพรบอกว่าเอาไปเลย สามพัน บาทเทพสามพลเอาไปเลย สามพัน บาทจะสนใจหรือไม
โอ้
่
ยคอยเก่านังแล้วนะครับส่งเข้ามาแล้วครับพี่น้องเจ้าสามพลสามพลส่งมานำลงนำลงจีเข้ามาจีเข้ามาเจ้าแม่ทุ่งหลวงเจ้าแม่น้องทุ่งหลวงจีเข้ามาห่างกันไปแล้วครับสามสิบเมตรห้าสิบเมตรห่างมาเรื่อยๆจีซับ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 คอยมาถ่ายเจ้าเด้อไอ้ไทยผู้อ้อม
บอทากระซังคนติดตามครับพี่น้องนะครับสุดสีขาวสีขาวนะครับทุน้องหลวงนะครับผู้ใหญ่จี้ผู้ใหญ่จี้นะครับผู้ใหญ่ดอนจี้เข้ามาจี้เข้ามานะครับสามโทนสามโทนเทพสามโทนนะครับท่านอาจารย์ปูนบอกว่าสามคะแนน
เอาละโวยเอาละวะครับตอนนี้นำมาแล้วครับเทพสามพลนำมาแล้วนำน้องทงลงกันมาแล้วเทพสามพลนำทงลงนำลงกันแล้วจี้เข้ามานำก้นอยู่นะครับตอนนี้เอาละครับตอนนี้เทพสามพลตามเข้ามาตามเข้ามาเจ้าแม่น้องทงลงบอกว่าอย่าจมนะอย่าจมนะพวกเรานะเอาให้เข้าเส้นชัยให้ได้หวังจะเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ
ซับ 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 ห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรสุดท้ายเจ้าแม่หนองทุ่งหลวงซับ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 ไม่รอแล้วเจ้าแม่สามพลฉันไม่สนใจแล้วไปแล้วไปแล้วพรวดเข้า
แล้วก็พรวด เข้าเส้นชัย
เส้นชั ย
ว่าแล้วเทพสามพลก็พายเอาชนะตัวเองวันนี้เรายังว่ายน้ำไม่เก่งเราต้องอาศัยตัวกุชีบอกแล้วท่านผู้ช่วยวางท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แดงว่ายังไงยังไงเราก็ค้งจะได้รางวัลไปแล้วออกมาแล้วแล้วก็พรวดเข้าเส้นชั
แล้วเลย ซับ เทพ โอ ย ครับครับ มาแล้ว พรวดเข้า เส้นช
ย
ย โอ้ย
กันเขา
พายเรืออย่างมีความสุขจริงๆ <laughs> สุดยอดสุดยอดครับเทพสามพลครับขอชื่นชมเลย
ผมว่าไทยพ่อม
นะครับ อ่า
ไปตรวจความดันเบาหวานนี่
อ่า
เกาพวกนี้หายหมดนะผมว่า เพราะว่าได้ออกกำลังกายทุกส่วนนะครับ
มันดันหมดบ่
อ่า กีฬากีฬาเป็นยาต้นอะไรเป็นยาพิเศษคนวันนี้ เนี่ยแม้แต่หางเครื่องก็กำลังเอ็กซ์ไซส์เด่นกันอยู่โอ้ยหนักใจแล้วเนาะ